โอ้ย <laughs> สมนะครับเจ้าไปเปิดไฟลงแล้ว
มาบอกว่าอย่างไรถามราคา ถามราคาแล้วสี่ใส่จับซับเลยจบ
จบได้รุ่นเดียว
หานค้าประจำไปเนี่ยหานค้าประจำนั่นเทพ
เหี้ยอะไรที่
มาหาสี่เท่ากับเบิดซับไปอยู่ที่ 445,000 เดินเอาได้ออกตลาดเลยเรืออยู่นี่เบิดเป็นละ ก็ไปอีกเท่าไหร่ แสนกับ5,000เดี๋ยวเนาะมีเฟอร์มีบ้านเชลมีหยังเนาะเขาเฮ็ดยามคนมาตลาดยามเช้าหิวก็นั่งกินก่อนนี่600,000นิดๆนี่แหละประมาณนี้แหละ โอเค ไปใช่ ฮะ
กูจะมาเก็บ
ดีเจออ่ะ
ไปตลาด
ใกล้บ่
ใกล้แล้วประมาณ 400-500 เมตรนี่แหละ
สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปตลาด พาไปออกตลาดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมง 6 โมงไปๆแล้วนึงเนาะ
แดดอ่อน
แดดกำลังออกตะเวนกำลังขึ้น ไหนเต็มเวียดดิ
ๆเป็นแบบ อันนี้ครับ
โอเลย ได้เจอแล้วบ้านคงหน่อยเตียงลาวบ้านน้อยเตียงเวียดนะ
แก
น้อยเตียงลาวเราคงเดือก
เก่ง
<laughs> ไปทุกคน
โอ้ย <laughs> สมนะครับเจ้าไปเปิดไฟลงแล้ว
<laughs> ได้เปิดไฟลงแล้ว
อย่างนี้ก็ไม่เป็นความลับแล้วดิ
เมื่อคืนนี่ก็คือเป็นสภาพแบบว่า โอ้คน บ่อยากให้ว่าเลย <coughs> อากาศเย็นเราอยากเจ็บคอได้หนึ่งอ้าวดิ โอ้มือนี่คอยเลย ฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะอากาศเย็น ฝ่าหองฝ่าพื้นโอ้พิลึกพิโลนะเมื่อคืนนี่ ฝนก็ตกบังเหี้ย ทางย่างไปตลาด มันจะเกิดเลเวลเว้ย หมื่นนะนี่ บรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่ประเทศเวียดนามเนาะ แขวงคันหัวเมืองยาจางสิมีนักเรียนเขามานั่งกินข้าวตอนเช้า ก่อนที่เขาจะเข้าโรงเรียนเนาะ นี่น่าจะเป็นโรงเรียนมัธยม น่าจะนับแต่ป.เกียบ ฮอดป.5เนาะ มัธยมต้นๆเนาะ เหมือนมัธยมเลยเว้ยประถมเลยเว้ย มันต้องเป็นประถมคันมัธยมมันก็ม.1 ฮอดม.7เนาะมัธยมต้นมัธยมปลาย สองแอ่งเบิด เจ็บตาโอเล่ ทางย่างนี่เขาก็เฮ็ดใหม่นะทุกคนเฮ็ดปุ๊บแล้วออกตลาดบางทีก่อนนี้ ยังเห็นเขาขุดอยู่ มาอาทิตย์นี้แม่นเขาเฮ็ดแล้วล่ะ สวยงามเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
Có từ ngũ lục xuất Việt Nam. Sau khi thảo luận và nhất trí các nội dung, các ban ngành đơn vị, lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố đang tiến hành ký kết hiệp đồng phối hợp.
Sáng hôm qua, Ban chỉ đạo cải cách hành chính thành phố Nha Trang họp rà soát kết quả thực hiện công tác cải cách hành chính 10 tháng năm 2023. Ông Nguyễn Sĩ Thắng, Phó Bí thư Thành ủy,
โอ้สับสนหลาย
Ủy ban nhân dân thành phố chủ trì cuộc họp.
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดที่เราจะมาซื้อแนวกินเนาะทุกคน ตลาดก็คือแบบเดียวกับบ้านเราเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเนาะ ต้องมีแสงไงเว้ย โอ้นี่โน่นคนไทย เจไปยังเห็น พาสปอร์ตบ่ พาสปอร์ต ครับรอ อ่า หมดกันนะ โอ้ หมด
Đấy, bình thường nha, bạn bình thường.
อันนี้ก็โลนึงห้องนึงเลยเนาะตัวเดียวพอ
Có luôn. 2 ký luôn.
2 ký. อะไรเบิดตายไปตาม
Rồi.
บ่ยาก
40, 40.
ที่ว่า เนมตานายบัญชี นายบัญชีเนมตา มาแต่เช้าจ่ายไปเสียแต่ได้เพิ่น เขาสิมีเงินโทษเนาะเช็ดบ่มึงได้จับบ่ ทางนี้เขามีเพจเช็ดบ่ บ้านเฮายังเฮิงสิมีให้ ไปไหมทางนี้ด้วย บรรยากาศตลาดอยู่เวียดนามที่ประมาณนี้วุ่นวายนิดนึงรถแม่งขี่เขาเลยของชน เดี๋ยวตามข้างทางมันจะมี ห่านเผาบ่ห่านเฟ้อบ่ มาบอกว่าอย่างไรถามราคา ถามราคาแล้วสี่ใส่จับซับเลยจบ
จบได้รุ่นเดียว
ห่านค้าประจำไหมเนี่ยห่านค้าประจำนั่นเทพ
เหี้ยได้ชื่อนะ แกงได้
ยูทูบนี่ก็ เทพตายูทูบเบอร์ ก็ยังก็จะ
รับหมด
เมื่อกี้ เดียว
เราให้เรา ให้รวม
รวมเลยเอาเบิร์ด รวมเลย
ก็เลยคือเรา
เอาเลยไหม เอาวะ เอาเลยพอดีก็ตัวนั้นพอดีเป็น250,000 250,000มาใส่กระดูกเป็น 3 3 4 แสน กระดูกกัน160,000เหรอ หรือว่า160,000 ซื่อ 160 410,000ประมาณ มาหาสี่เท่ากับเบิดสับไปอยู่ที่ 445,000เรื่องเอาได้ออกตลาดเลยเรืออยู่นี่เบิดเป็นละ วุ่นวายแห้งวุ่นวายแห้งวุ่นวายแห้ง ไว้บ่แม่เอ้ยโอนเงินเดี๋ยวนี้ ออกตลาดเดือนนึงเบิดเป็นล้านตัวเดียว
ขอตังค์หน่อยครับ
เบิดงบไปอีกเท่าไหร่ 150,000 โอ้ย พี่หน้ายาวพี่เทพตากำลังเลือก มะเขือเทศในขณะนี้ เขากำลังดูว่า ลูกไหนคือลูกที่ดี ลูกไหนไม่ดี ถ้าไม่ดีจะจับเข้าคุก ใช่ไหมโอลี่ มึงจะเขินอะไรวะเพื่อน พูดไทยเฉย
ที่นี่ที่ประเทศไทยนะ
มีกุ้งมีหยังเนาะเบื้องนี้จะเป็นเบื้องปลาโซนบางยาจะเป็นโซนซีน ปลาทูน่า ปลาหมอกปลาหมึกกุ้ง ตลาดเนาะโซนอาหารทะเล โซนปลาทะเลว่าซั่นซะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาที่จริงเฮามาตามหาปลาทูแต่ว่าปลาทูเฮา บ่มีบ่มามื้อนี้หาปลาทูบ่มา อดได้ปลาทู โอ้กุ้งยังดียังสดๆเป็นๆเลย อันนี้ก็เป็นเนื้องัวนะทุกคน โอ้เนื้องัวอยู่เวียดนามเป็นอีกอย่างที่โคตรแพงเลยแพงกว่าเนื้อหมูแพงกว่าเนื้อ ทุกอย่างเนาะสารพัด โคตรแพง เนื้องัวนี่แพง ซี้นหมูโลหนึ่งแสนปลายซี้นงัวนี่อยากออกว่า เกือบ200,000พุ่นเด้ มีหานผักอีกหานหนึ่งเนาะเฮาสิมาเบิ่ง โอ้ยรถที่เวียดนามก็สิประมาณนี้เลย อันนี้เฮามาเช้าแน่เนาะบางร้านก็เปิดบางร้านก็ยังบ่เปิด นี่เฮาก็โค้งมาบ่อนเก่าทางในก็คือเว้าทำอิดแหละเนาะมีเฟอมีบันเซลมีหยังเนาะเขาเฮ็ด ยามคนมาตลาดยามเช้าหิวก็นั่งกินก่อนเด้เทียบปลาทูเทียบ เอาโตน้อยโตบ่ใหญ่คือโตก่อน โตบ่ใหญ่คือสุดก่อน พักหน่อยนะไปซื้อแถวทางเขาโรงเรียนนะพุ่นน่ะ หมูป่าบ่จักอันนี้ บ่แม่นเนาะหมูเขาเผาเอา โอ้เป็ด มีเป็ดได้มื้อนี้เทียบ
ก็ไม่ได้ซื้อ
ใส่หมักถั่วเออเดี๋ยวซื้อหมักถั่วช่วยหน่อยเนี่ย มัดหนึ่ง เอาไปตำ โก Tiếng Việt là gì? Hả?
Đậu đũa.
Đậu đũa. อ๋อ จื่อไว้เด้อ เป็ดเป็นโตไก่เป็นโต เสียดายนะทุกคน มันบ่มีแบบอันนั้น อิหยังก็เขาเอิ้นเป็ดเป็นโตอะนะ ถ้ามีเป็นโตเขายังว่าเขาจะซื้อมาแล้วก็ขายเองเป็นแป้งแซ่บๆมันบ่มีมันมีแต่โตเขาขายแล้วลกคนแล้วนะ ส่วนหน่อยอยู่นี่สิเห็นเขาขายเป็น โตสดๆคือหยังบ่ยังวะขนมอึ่ง ขนมอึ่งยักษ์ขนมอึ่งใหญ่บ้านถ้ามีแต่น้อยๆอยู่นี่บักใหญ่ ข้ามทางนะทุกคน กดข้ามทางอยู่ เวียดนามนี่ มีอีกอย่างหนึ่งเจ้าสิไปข้ามมั่วซั่วมันบ่อยากคักก็ได้มันบีบแก้ไล่เจ้าขนาดนี้ เจ้าต้องข้ามทางม้าลายเท่านั้น ขนาดข้ามทางม้าลายมันยังจะบ่ค่อยหยุดให้เนาะแต่ว่ามันก็จะบ่บีบแก้ใจ แต่ว่า ถ้าเราบ่ข้ามทางม้าลายแล้วเขาย่างข้ามทางแบบตามปกติเลยเขาย่างไปเลยหั่นโอ้มันใส่บีบแก้ใส่เฮาขนาดสนั่นขนาดนี้ นี่กำลังวุ่นวายเนาะ โมงเข้าการ รถกำลังหลาย ตามครับ เนี่ยมาจุดป่านนี่ก็ยังบ่จอดให้ หานข้าวหานกาแฟยามเช้าเขามักมานั่งกินนะทุกคน อยู่ประเทศเวียดก็สิประมาณนี้แหละส่วนหลายเขามักมานั่งกินยามเช้า
ส่วนหลายเขา กินกาแฟยามเช้า เขานิยม
ถือว่าเป็นความนิยมเลยนับแต่ภาคเหนือฮอดภาคใต้อยู่ไสคือกัน ไปอยู่ลาวคือกันเวียดไปอยู่ลาว แต่ละเช้านี่เขาต้องได้ออกไปนั่งกินกาแฟโซกัน โต๊ะหนึ่งสองสามคนสี่ห้าคนแล้วแต่นัดกันไป แต่ว่าแต่ละเช้านี่ต้องได้ออกไป ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดโรงเรียนนะทุกคนกำลังขึ้นทางใด แล้วจะมารวมมูลค่าทั้งหมดเนาะ ซี้นกระดูก สามชั้นเนาะ แล้วก็มีปอดมีตับมีไก่ แล้วก็มีบักถั่วมีอิหยังหน่อยหนึงนี่แหละ ถืออยู่ 600,000 ปลายนะทุกคน 600,000 นิด 500,000 นิด 600,000 นิดนี่แหละประมาณนี้แหละ 600,000 นิดเดี๋ยวจะออกไปซื้อผักซื้อหยังต่อแล้วก็กลับขึ้นหอเนาะไป ยังไม่หมดเลย ไปดิ ตื่นแต่เช้าได้นะนั่งฮาวอยู่
เอาอยู่ใส่เลยเครื่อง
หานผักเทพตามักซื้อ ทุกคนอันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังทุกคนเฮาเราเอิ้นแต่ผักกาดแต่บ่ฮู้ว่าผักกาดหยัง ผักกาดคิ้วน่าจะแม่นตัวนั้น ตัวนี้จักผักกาดจัง ไผฮู้คอมเมนต์บอกเลยเด้อ บ่ฮู้ บ่ได้ฮู้ชื่อนี่มาอยู่เวียดนี่บ่ได้ฮู้ชื่อภาษาเวียดซ้ำซี้เอาอย่างเดียว <laughs> จับไปบ้านแล้วก็ถามแต่ราคาจ่ายเงินจบหมอเทเวียด ตอนนี้เอามาเหลือกะหล่ำ กะหล่ำเฮายังหลายบ่เทพเมื่อวานนี่ เอาหัวหนึ่งบ่ หัวน้อยบ่หัวใหญ่ หัวใหญ่เนาะมึงเนาะโอ้ ส่วนหลายอยู่เวียดเขามักซื้อแบบมายิกมาย่อยซื้อน้อยๆน้อยๆนะแล้วเขาก็ตัดทุกคนตัดนั่นนี่แหละตัดครึ่งตัดแหว่งไป เขามักซื้อมายิบมาย่อยเขาซื้อซี้นก็ซื้อเทื่อละตอนทำ3นิ้วนี่บ่ได้ซื้อคือเฮาได้เขากิน ประหยัดคือหยังนี่ โอ้มะเขือคำยาวเอ๊ะ มะเขือม่วง เอาหมักแตงน้ำซาเอาไว้ไปตำ อยู่นี่ก็มีเนาะซี้นเนาะต่างแต่ว่า มันก็ราคาสิสูงกว่าอยู่ตลาดหน่อยนึง กุ้งก็มีอิหยังก็มี ปลาทับทิม ปลาทับทิม เอาผักบุ้งบ่ เครื่องปอกเครื่องปรุงเครื่องธัญญาหารต่างๆ อันไหน
แต่ให้ยัง
หมักแตงแตงก็เอาดิ หน่อไม้หน่อไม้เขาบ่ขายคือบ้านเฮานะ จะเป็นหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ต้มธรรมดา แล้วมีผักกาดส้ม เฮ็ด ข้าวสารเนาะก็ซื้อนี่แหละแต่เทื่อ มักนาวมีแล้วบ่ อันไหน นำงาน อ่า เทมเทมแถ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 ม เติมเติมแถมแถมแน่ เดี๋ยวไหนเดียวเนาะ5,000เนาะ หามันซื้อไป108,000 คิดเป็นเงินกับ108,000 180 นายาวอุกอังเลย นายาวใจผู้เดียวนะ นายาวถึกเลขให้นายาวเลี้ยง นี่ห่านเขาจีสาขาประจำ ห่านประจำเฮามักซื้อ เฮ้ทุกคน ประตูทางเขา มีอยู่3-4ทางเขาหาทางเขาในโรงเรียนนี่ อันนี้ ทางหน้าก็สิเป็น เจียงในห้องยาจาง
อ่า
ไป
วิทย์เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่า มันก็หมดแล้วซื้อผักซื้อ ที่ถึง เจ็ดหมดทั้งหมดประมาณ700,000ปลาย ครับเหลือแล้วก็ กินในกลุ่ม ทิศป้าย
ทิศหนึ่ง ทิศหนึ่งทิศป้าย
ไก่ห้าสองทิศ เพื่อให้ผักที่หมดก่อน ต้องไปซื้อผักตื่ม ผักเห็ดประมาณ5 มื้อก็หมดแล้วผักซีนหากลุ่มอยู่ เกือบ2 ทิศนะสรุปยอดเงินก็ประมาณ700,000ปลายก็ คิดไว้เพียงเท่านี้แหล้วเนาะทุกคน
<laughs> เอาละทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้า อยากให้เราเห็นหยังเกี่ยวกับเวียดนามคอมเมนต์ เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย